การแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ของพระสาวก ที่พบในบาลี คือในเรื่องบาทปุ่มไม้จันทร์ พระวินัยปิฎกจุลวรรค พระปิณโฑลภารทวาชะ แก้คำท้าเหาะขึ้นไปเอาบาตรบนยอดไผ่ ซึ่งเป็นต้นบัญญัติไม่ให้ภิกษุแสดงอิทธิปาฏิหาริย์แก่ชาวบ้าน ในมารตัชนียสูตรมัชฌิมนิกายมูลปัณณาส พระมหาโมคคัลลานะปราบมารผู้แกล้งเข้าไปในท้องในไส้ของท่าน ในเรื่องเมืองพาราณสีพระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ พระปิลินทวัชชะ นำบุตรของอุปถากกลับคืนจากโจรด้วยฤทธิ์ แล้วให้อยู่ในปราสาท ชาวบ้านเห็นเด็กสองคนนั้นแล้วต่างพากันเลื่อมใสในท่านพระปิลินทวัชชะเป็นอย่างยิ่ง ในนิทานต้นบัญญัติของปัตตวรรค สิกขาบทที่สามพระปิลินทวัชชะ อธิษฐานวางพระเจ้าพิมพิสารเป็นทอง เพื่อช่วยแก้ชาวบ้านจากข้อหาโจรกรรม ในนิทานต้นบัญญัติของสังฆทิเศษสิกขาบทที่แปด พระทัพพมัลลบุตรใช้นิ้วเป็นประทีปสองทางนำพระภิกษุทั้งหลายไปยังเสนาสนะต่างๆในจัมมขันตกะพระวินัยปิฎกมหาวรรค พระสาคตะใช้ฤทธิ์ให้ชาวบ้านเห็น ทำให้ต้องแสดงฤทธิ์ให้ชาวบ้านดูต่อพระพักตร์ เพื่อให้ชาวบ้านใจสงบพร้อมที่จะฟังธรรม ในนิทานต้นบัญญัติของสุราปานวรรคสิกขาบทที่หนึ่ง พระสาคตะ ใช้ฤทธิ์ปราบนาคของชฎิล ต่อมาพวกอุบาสกชาวพระนครโกสัมพี ได้จัดเตรียมสุราใสสีแดงดั่งเท้านกพิราบไว้ทุกๆครัวเรือนเพราะไปฟังคำแนะนำของพระฉัพพคี ท่านพระสาคตะได้ดื่มสุราครบทุกครัวเรือนแล้วได้ล้มกลิ้งอยู่ที่ประตูเมือง ซึ่งเรื่องนี้เป็นต้นบัญญัติห้ามภิกษุดื่มสุรา ในเรื่องพระเทวทัต พระวินัยปิฎกจุลวรรค พระเทวทัตคิดหาลาภสักการะ เนรมิตเพศเป็นกุมารน้อยเอางูพันสะเอวได้ปรากฏบนพระเพลาของเจ้าชายอชาตศัตรู ทำให้เจ้าชายเลื่อมใส ในพระวินัยปิฎกจุลวรรค เรื่องพระเทวทัตหาพรรคพวก โดยอุบายทูลขอวัตถุห้าประการมีขอประทานพระวโรกาสให้ภิกษุทั้งหลายถืออยู่ป่าเป็นวัตรตลอดชีวิตเป็นต้น พระวัชชีบุตรชาวเมืองเวสาลีประมาณห้าร้อยรูปเป็นพระบวชใหม่และรู้พระธรรมวินัยน้อย หลงผิดขอเป็นศิษย์พระเทวทัต พระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ กลับใจหมู่ภิกษุศิษย์พระเทวทัตด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่ควบด้วยอิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์ ในมหกสูตรสังยุตตนิกายสลายตนวรรค พระมหากะ บันดาลให้มีลมเย็นแดดอ่อนและฝน ช่วยพระเถระที่กำลังเดินยามร้อนจัด จิตตคฤหบดีเห็นจึงขอให้ท่านทำฤทธิ์ให้ดู ท่านจึงให้ปูผ้าห่มที่ระเบียง แล้วเอาฟ่อนหญ้ามาโปรยที่ผ้านั้น จิตตคฤหบดีทำตามนั้นแล้ว ท่านพระมหากะได้เข้าไปสู่วิหารใส่ลูกดาล และท่านได้บันดาลให้เกิดไฟแลบออกมาทางช่องลูกดาล และระหว่างลูกดาลไหม้หญ้า โดยไม่ไหม้ผ้าห่ม ในจุลตัณหาสังขยสูตรมัชฌิมนิกายมูลปัณณาส พระมหาโมคคัลลานะ บันดาลอิทธาภิสังขาร เอาหัวแม่เท้ากดให้เวชยันตปราสาทสั่นสะเทือน เพื่อเตือนสำนึกให้พระอินทร์ไม่มัวเมาประมาท ในโมคคัลลานสูตรสังยุตตนิกายมหาวารวรรค พระมหาโมคคัลลานะ บันดาลให้มิคารมาตุปราสาทสั่นสะเทือนเพื่อเตือนสำนึกของพวกภิกษุผู้จัดจ้านฟุ้งเฟ้อ ในอรุณวตีสูตรสังยุตตนิกายสขาทวรรค พระอภิภูสาวกของพระสิกขีพุทธเจ้า ยืนอยู่ในพรหมโลกแสดงธรรมโดยไม่ให้คนเห็นตัวให้เสียงได้ยินไปได้พันโลกธาตุ